สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีกันตอนเที่ยงๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยนะคะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ช่วงเที่ยงวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 นะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ 6 แล้วเนาะ แล้วก็เป็นวันจันทร์ด้วยนะคะ ทุกจันทร์พุธศุกร์ก็จะมีแนวทางเลขลาวมาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่คือเก่า เพราะว่ามีเลขลาวเด้ มื้อใดมีเลขลาวเซียนส่องก็จะมีแนวทางดีๆมาฝากคือเก่าหั่นละก่อนหน้านี้นะคะเซียนส่องก็ได้ลงไปแล้วหนึ่งแนวทางเด็ดเนาะคุณพ่อคุณแม่ ก็คือบทสัมภาษณ์นะคะแนวทางลาววันนี้นะคะของผู้เฒ่านำโชคนะคะ ลงไปก่อนหน้านี้แล้วเด้อ ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับของพ่อนะคะก็ฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณานำแน่ แต่อย่าฟ้าวกดออกไปตอนนี้นะคะ ดูคลิปนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขลาวมื้อนี้คือกันคุณพ่อคุณแม่ จะรวม 5 สำนักในคลิปเดียวนะคะ ก็จะมีของน้องโอเล่เนาะเซียนสองห้องเซียนโคราช ปู่618ซุ่มเงียบนะคะ แล้วก็พ่อเซียนสิรินธรนะคะ จังใดก่อนสิไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางที่แต่ละเซียนนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซียนส่องนำแน่นะคะ เป็นกำลังใจให้เซียนส่องแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ แต่ละเซียนเนาะเพิ่นจะได้มีกำลังอกกำลังใจนะคะ เพื่อที่จะคัดสรรแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่อยู่เรื่อยๆเนาะกดไลค์กดแชร์นะคะบ่มีค่าใช้จ่ายหยังดอก เมื่อยมือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันด้วยนะคะ เป็นจังใดมักโตใดหรืออีหยังจังใดหรือสิย่องว่าเซียนส่องงามกะคอมเมนต์มาได้นะ <laughs> บอกไปว่ามากกับวนมาย่องจะขวางมันนะถึงเงินแต่นอกบ้านนี่ อ้าวก่อนสิไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้นะคะ มาทวนกันก่อนเนาะว่ามีของผู้ใดเขาแน่นะคะงวดที่ผ่านมา พอเซียนสิรินธรนะคะเซียนสิรินธรจะเข้าเป็นเลขล่าง 6 ตัวเนาะนี่นะคะ03นะคะผลสลากมันออก 037 999ว่าสั่นเลขเล่าโอ้ยคือออกสั่นนอกบาทที่นี่เอาออกใดก็ออกตัวเลขออกได้เบิดทุกตัวเนาะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ปู่618ซุ่มเงียบนะคะนี่ ปู่บอกว่า คำเตือน เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดว่าสั่นแม่นอีหลีคุณบอกคุณแม่มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะฟันเก่าเม็ดเดียวมาจริงๆนะคะมาลุ้นกันว่ามื้อนี้ปู่จะฟันตัวใดเนาะเซียนโคราชก็เข้าเป็นเลขวิ่งนะคะ แล้วก็บุ้ยพอเซียนสองห้องนะคะนี่ ฟันมาตั้งแต่โดนผุนปล่อยมาตั้งแต่แรกๆคุณพ่อคุณแม่คือมันออกมาตรงมือเนาะเลขลาวมื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาหั่นนะเดี๋ยวว่าออกมือนั่นออกมือนี่นะคะแต่ว่าพอสองห้องนะคะเพิ่นฟันมาแต่แรกแล้วนะคะวิ่ง7กับ9ว่าสั่นจับคู่มานำกันจ่อย 79 97ล่างนะคะเอาทวนให้เบิ่งแล้วนะคะว่าช่วงนี้แนวทางไผน่าติดตามเนาะ มาเบิ่งมือนี่บาทที่นี่ว่าแต่ละเซียนเพิ่นจะให้หยังมาคุณพ่อคุณแม่ จวดจาดฟาดยาวเลยนะคะเซียนส่องขอเริ่มกันที่ แนวทางของพ่อเซียนสองห้องเลยแล้วกัน ช่วงนี้กำลังมาแรงนะคะ เห็นบ่ล่ะคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องก็เขียนมินแถบุ เขียนไก่มุมโพดนะคะอ้าวนี่ชัดอยู่เนาะ สำหรับเลขลาววันนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่0กับ2จับคู่มาก็มี02 04 05 06 24 25 26แล้วก็56ค่ะ กันอีก2หางนะคะกันแน่จักน้อยนะคะกันไปที่45แล้วก็46นะคะส่วนโตเน้นมือนี้ของพ่อเซียนสองห้อง วงกลมแดงจึงคืงนะคะไปที่เลข02 04 05แล้วก็06เนาะ น่าจะมักศูนย์แห้งนะคะสำหรับพ่อเซียนสองห้องในมือนี้ FC ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ฝากเลข3ตัวมา3หาง560 250แล้วก็625ค่ะ ตามนี้เลยนะคะแนวทางลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องค่ะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะอย่าฝ่าวเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าฝ่าวตัดสินใจถ้ามักแห้งก็อึบไว้ก่อนนะคะอย่าฝ่าวเบิ่งให้ครบทุกสำนักก่อนนะคะ ต่อมานะคะสำนักที่2นะคะมาต่อกันที่แนวทางของเซียนสิรินธรนะคะ นี่ ลาววันนี้นะคะเซียนสิรินธรบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่9กับ2รอง4เน้นโตเด่นโตวิ่งคือ9หันละ จับคู่มานะคะก็มี90 92 93 94 95 96 97 98กันไปที่99แล้วก็88ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ลูดเก้า บอกง่ายๆนะคะภาษาเราก็คือลูดเก้านะคะตามที่พ่อเขียนมาเนาะ ฝากเลข3ตัวมา FC พิจารณาด้วย942 943 944 948แล้วก็946ค่ะ ตามนี้เลยนะคะแนวทางลาววันนี้ของเซียนสิรินธรนะคะ แคปหน้าจอนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองเลือกดูนะคะมักตัวใดก็เลือกเอาตัวนั้นเนาะ ต่อมานะคะสำนักที่3นะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่618ซุ่มเงียบนะคะ นี่เลย ลาววันนี้นะคะ ปู่บอกว่าเด่นวิ่งรูดฟันเม็ดเดียวเหมือนเดิมนะคะ มือนี่ฟันวิ่งไปที่7เนาะ ฝากเลข4โตไม่ FC ซอยลุ่นพิจารณานำวสันมือนี้มั่นใจแห้งนะคะ ฝากมาก็คือ 3757 ค่ะ แล้วก็เลข3โต2หางคือเก่า873 แล้วก็875 นะคะ จับคู่มา5หางแค่นๆ71 72 73 74โอ้ขอไปค่ะ ผมมี74ตัวนี้ว้ายห่วยมันสิออก74บอกคุณพ่อคุณแม่ปากผ้าไปนะคะ มี71 72 73 75 แล้วก็78เนาะปูเน้นไปที่73กับ75นะคะ แล้วก็ฝากคำเตือนมาคือเก่านะคะคำเตือน เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดคือเก่าหละปูเขียนมั่งสี่เส้นซองกับเว้าตามนั้นเลยนะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะเป็นแต่คือบอ7ในงวดนี้ในมือนี้คุณพ่อคุณแม่ ลองเบิงนะคะ ต่อมานะคะหอดสำนักใดแล้วนี่สำนักที่4แล้วนะคะมาต่อกันที่แนวทางของน้องโอเล่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้องโอเล่เด่นวิ่งลูดไปที่2กับ9พร้อมฟันเน้นๆไปที่9ค่ะ จับคู่มาก็มี20 29 24 25 26 27 94 96 95 แล้วก็97ค่ะ โตเน้นนักมือนี้ของน้องโอเล่นะคะเน้นให้3หางนะคะเน้นไปที่20 24 แล้วก็27เนาะ น่าจะเป็นโตชอบส่วนโตของน้องโอเล่เองฮะละ ฝากเลข3ตัวมาให้ FC พิจารณาด้วยนะคะ296 295 924 697 702 727ค่ะ ตามนี้เลยนะคะแนวทางลาววันนี้ของน้องโอเล่นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะคุณพ่อคุณแม่ก่อนอื่นแคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะ นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะโอเคนะคะ ปิดท้ายนะคะสำนักที่5นะคะของคลิปนี้นะคะปิดท้ายกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะ เลขลาววันนี้นะคะเซียนโคราชเด่นวิ่งรูดไปที่2กับ3มือนี้มีเน้นมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ฟันเน้นเลขวิ่งไปที่เลข2ค่ะ ส่วนตัวจับคู่ที่วันนี้นะคะเซียนโคราชจับมาให้นะคะก็มี42 52 32 83 84 59กันไปที่28 99แล้วก็29ค่ะ โตเน้นมื้อนี้ของเซียนโคราชนะคะเพิ่นวงกลมไปที่42 52 83แล้วก็59เนาะชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็ฝากเลข3ตัวมา3หางนะคะแล้วก็เลข4ตัวอีก3หางคือกันนะคะเลข3ตัวก็คือ283 284แล้วก็299ส่วนเลข4ตัว4284 4299แล้วก็5284ค่ะคุณพ่อคุณแม่ ตามนี้เลยนะคะแนวทางของเซียนโคราชในวันนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ โอเคเนาะเอาลงแล้วที่บาทนี่ปวดแขนแห้งนะคะยกมานะคะกระดาษหาสำนักนะคะปวดแขนแล้วคุณพ่อคุณแม่ขอพักก่อนนะคะ สำหรับเลขลาวมื้อนี้นะคะกะชัดเจนเนาะครบแล้วนะคะลงแนวทางให้แล้ว2คลิปนะคะรวม6สำนักในวันนี้นะคะยังไงก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ดูให้ครบและก็วิเคราะห์นะคะว่าตัวเลขตัวใดเป็นตะผ้าเฮาโชคเฮาหมานในมื้อนี้นะคะมักของผู้ใดก็เลือกตามของผู้นั้นหรือว่าเบิ่งแล้วมื้อนี้โอ้ยบ่มีของไผถือใจบ่มักของไผเลยกะบ่ต้องลงทุนคุณพ่อคุณแม่จอบเบิ่งก่อนก็ได้ มื้อวันพุธก็มีอีกมื้อวันศุกร์ก็มีอีกเนาะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้เป็นตะคือบ่นะคะเส้นซองกะเอาแนวทางดีๆมาฝากมาตอนแล้วล่ะก็บ่ฮู้คือกันดอกว่าเลขมันสิออกตัวใดนะคะก็เลย ได้แต่หาแนวทางนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่มันเป็นเรื่องของอนาคตนะผู้ใดสิไปฮู้เนาะว่าเลขสิออกหยังแท้เนาะเอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ชัดเจนแล้วนะคะเลขลาวจบไปแล้ว ยานี้ไปใส่คุณพ่อคุณแม่มื้อนี้เส้นซองมีแนวทางรัฐบาลไทยมาฝากคือเก่านะคะคอยติดตามไว้ได้เลยว่าวันนี้จะเป็นที่ดีที่เด็ดในส่วนแนวทางของใครนะคะเป็นแนวทางดีๆเด็ดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะสำหรับเลขลาววันนี้เซียนส่องก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆรับทรัพย์กันหยิบจับตัวใดไก่ขอตัวที่คุณพ่อคุณแม่เลือกไว้ให้มีโชคมีชัยได้เฮดังๆพร้อมกันมื้อแลงนี้ สองทุ่มครึ่ง รู้กันแน่นอนนะ <laughs> คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ